เคยได้ยินเรื่องราวของพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ไหมครับ ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการเผชิญหน้ากับกองทัพมารร้ายเลย มารรัตเองก็มา พร้อมเหล่าสมุนที่น่ากลัวสารพัดรูปแบบ พยายามขัดขวางไม่ให้พระองค์บรรลุธรรม เจ้าจงล้มเลิกเสียเถิด ไม่มีใครจะเอาชนะเราได้ มารประกาศก้อง พระพุทธองค์ทรงสงบนิ่ง ข้าได้มาเพื่อเอาชนะใคร แต่มาเพื่อปลดปล่อยตนเองและสรรพสัตว์ จากนั้นมารก็ส่งพายุร้าย อาวุธนานาชนิด และภาพลวงตาอันน่าหวาดกลัวเข้าใส่ แต่ทั้งหมดกลับกลายเป็นดอกไม้ไปหมดสิ้น แม้แต่เสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวก็เงียบลง อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ มารอุทานด้วยความตกใจ พระพุทธองค์ทรงยกพระหัตถ์ขวาขึ้น แสงสีทองสว่างจ้าแผ่ออกไปทั่วทุกทิศทาง พลังแห่งความเมตตาและปัญญาแผ่ซ่าน เหล่ามารร้ายต่างล่าถอยด้วยความหวาดกลัว สุดท้ายมารก็พ่ายแพ้ต่อพลังแห่งความดีงามและความจริงแท้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้และนำแสงสว่างมาสู่โลกครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้แต่ความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ไม่อาจต้านทานพลังแห่งความดีได้